สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำ ปอเปี๊ยะทอดนะคะ เดี๋ยวจะมาดู วิธีการทำไส้ปอเปี๊ยะก่อนนะคะ ตอนนี้ตั้งกระทะแล้ว แล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำมันลงไป เสร็จแล้วก็ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่าสามเกลอค่ะ แล้วก็ผัดให้หอมค่ะ ค่ะ หมูบดหรือหมูสับนะคะ ก็รวนให้หมูสุกนะคะ ถ้ามันจับเป็นก้อนก็ยีๆให้มันแยกจากกันหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ผัก กะหล่ำปลีลงไปค่ะ ถ้าเอาไปล้างน้ำนี่ก็ต้องให้มันสะเด็ดน้ำแห้งหน่อยนะคะ ไส้จะได้ไม่แฉะ แล้วก็แครอทค่ะ แครอทสไลด์ใส่ไปเลย แล้วก็ถั่วงอกค่ะ ใครมีก็ใส่นะคะ ผัดคลุกให้เข้ากันค่ะ ไฟแรงนิดนึงได้ค่ะ ต้องคนตลอดนะคะ ถ้าเปิดไฟแรงเดี๋ยวจะไหม้ แล้วก็เห็ดหอมซอยค่ะ แช่น้ำให้นิ่ม แล้วก็ มาซอยค่ะ แล้วก็วุ้นเส้นค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ให้ทุกอย่างสุกดีค่ะ ปรุงรสนะคะ น้ำมันหอย ซอสเห็ดหอม น้ำมันงานิดหน่อยค่ะ ใส่น้ำตาลไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ตั้งแต่ใส่วุ้นเส้นก็ลดเป็นไฟกลางแล้วนะคะ แล้วก็ใช้โป๊อย่างดีนะคะ สับโรยไปนิดหน่อยค่ะ เอามาสับเองนะคะนี้ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวปิดไฟค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวพักไส้ให้เย็นค่ะ เทใส่ภาชนะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปพักให้เย็นค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีห่อแป้งด้วยกันค่ะ นี่ก็เป็นปอเปี๊ยะแผ่นนะคะ เอามาตั้งไว้ให้หายแข็งค่ะ กางแผ่นปอเปี๊ยะนะคะ ออกมาทีละแผ่นนะคะ วางไว้บนภาชนะอันนี้คือเขียงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราใส่ไส้ลงไปค่ะ วางทะแยงทะแยงนะคะ แล้วก็ใส่ไส้ลงไปตามแนวนี้นะคะ แล้วก็ ม้วนขึ้นไปแล้วก็ดันดันดัน อัดมาให้แน่นๆนะคะ แล้วก็ม้วนขึ้นไปค่ะ ม้วนขึ้นขึ้นขึ้นไปนะคะ พยายามอัดมันให้มันแน่นๆด้วยนะคะ ก็พับขอบข้างเข้าค่ะ แล้วก็ทาไข่ขาวบริเวณตรงนี้นะคะ แล้วม้วนต่อ จนใกล้สุดแล้วก็ทาไข่ขาวตรงนี้แล้วก็ม้วนปิดค่ะ ได้แล้วค่ะ หนึ่งอันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ลองทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็จะเชี่ยวชาญขึ้นค่ะ อีกแผ่นหนึ่งนะคะ วางแผ่นลงไปตามแนวนี้นะคะ แล้วก็ใส่ไส้ เกลี่ยไส้ให้ดีนะคะ แล้วก็ ม้วน ดันไส้มากดๆนะคะ กดๆ ใครที่ไม่เคยทำจะค่อนข้างยากนะ กดๆดันๆ กดๆดันๆเนี่ย อันที่สองก็เริ่มชินขึ้นแล้วค่ะ มาถึงจุดที่ม้วนมิดแล้วนะคะ มิดอีกนิดนึงนะคะ ก็พับข้างเข้ามา เอาไข่ขาวทานะคะถ้าไส้มันปลิ้นข้างๆก็ดันๆเข้ามานะคะ แล้วก็เอาไข่ขาวแตะเพื่อช่วยนะคะ แล้วก็ม้วนต่อค่ะ จนใกล้สุดนะคะ แล้วก็แตะไข่ขาว ก็จะช่วยเป็นเหมือนกาวค่ะ แล้วก็ม้วน ม้วนไปเลย แต่งทรงได้ค่ะ กดๆแต่งทรงได้ปั้นๆ ดูสองอันไม่เหมือนกันเลยนะคะ อันนี้จะใส่ไส้เยอะ เลยอันใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็ไส้น้อยหน่อยผอมเรียวเชียวนะคะ เดี๋ยวเรามาทำอันที่สามกันก่อนดีกว่าค่ะ เหมือนว่าใช้ที่หนีบน่าจะถนัดกว่านะคะ ช้อนนี่วุ้นเส้นมันติดกันเป็นก้อนค่ะ ม้วนอันที่สามแล้วนะคะ หวังว่ามันจะสวยกว่าสองอันแรก ชาดาม อ่า เริ่มสวยแล้วล่ะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกัน หนึ่ง สอง แล้วก็สาม สวยขึ้นนะคะ แม่ เดี๋ยวทำต่อค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จะเห็นว่าไอ้สองอันท้ายเนี่ยลงตัวที่สุดนะคะ ไส้ก็ยังเหลือนะคะ เดี๋ยวจะ เพราะว่าวุ้นเส้นมันหมดเสียดาย ก็เดี๋ยวจะไปผัดเติมวุ้นเส้น ส่วนเคล็ดลับนะคะ ก็คือว่าแป้งปอเปี๊ยะที่ออกมาจากตู้เย็นเนี่ย จะต้องทิ้งให้เย็นสนิทนะคะ เย็นสนิทเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมันยังมีความชื้นความเย็นอยู่มันจะลอกออกจากกันยากมากค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน รอจนน้ำมันร้อนนะคะ ร้อนแบบไม่ต้องถึงกระเดือดนะคะ แล้วก็ใส่ปอเปี๊ยะลงไป ทอดด้านหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมากลับอีกด้านหนึ่งนะคะ รอมันจนสุกด้านแรกก่อนนะคะ อ้วนผอมจอมทะเลนนะคะ มีทั้งอ้วนมีทั้งผอมอยู่ในกระทะเดียวกัน สักพักนึงนะคะ แป้งจะเริ่มพองตัว แล้วก็เมื่อเราเอาใช้ที่คีบลองคีบดูมันก็จะแข็งขึ้นนะคะ รอให้เป็นสีนิดนึงค่ะ แล้วก็กลับด้านค่ะ มันก็จะออกเป็นสีทองๆหน่อยนะคะ สวยงามค่ะ แล้วก็พลิกกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ ให้แป้งสุกเหลืองดีค่ะ พอเป็นสีเหลืองแล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็เอาขึ้นได้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะกลับบ่อยหน่อยนะคะ ถ้ามันสุกแล้ว แป้งสุกนะคะ เครื่องข้างในเราสุกอยู่แล้วก็รอแค่แป้งสุกนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาขึ้นแล้วค่ะ อย่าให้มันไหม้ ถ้ามีทิชชู่ซับมันนะคะ ก็เอาไว้ในทิชชู่สักหน่อยนะคะ แบบนี้สวยงามนะคะ ยาวมากเลย แล้วก็ทอดชุดต่อไปได้เลยค่ะ ลองมาหั่นนะคะ อืม หั่นเป็นยังไงดี หั่นเป็นแนวตรงก่อนแล้วกันนะคะ โอเค กดเบาๆนะคะ นี่ก็เป็นส่วนของปอเปี๊ยะนะคะ ที่หั่นเสร็จแล้ว จะเอาไปฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ หั่นเป็นชิ้นคำโตนิดนึงอะค่ะ ประมาณหนึ่งนิ้วกว่าๆ เดี๋ยวไปดูส่วนของน้ำจิ้มกันค่ะ น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มไก่นะคะ แล้วก็จะผสมกับน้ำจิ้มบ๊วย ก็น้ำจิ้มบ๊วยค่ะ ก็ผสมกันแล้วก็คนนะคะ นี่ก็เป็นแพคเกจจิ้งนะคะ ที่จะเอาไปให้ที่บ้านนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ขอให้ทุกท่านรับประทานฝีมือตัวเองอย่างอร่อยอร่อยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Baby, you give me.